ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกมมือถือจากอนิเมะเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีกลายเป็นสไลม์ไปเสียแล้วนะครับ ก็เกมนี้เนี่ยจะมาเป็นเกมแนวจัดทีมต่อสู้ auto แล้วก็จะมีระบบในการสร้างบ้านสร้างเมืองด้วยนะครับ ก็รู้สึกว่าอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวกับที่ตัวเอกนะครับผมเป็นสไลม์แล้วก็ไปกลืนสิ่งต่างๆ ค่อยๆเก่งขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็สร้างหมู่บ้านอะไรพวกนี้นะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยก็ถือว่าทำมาได้ใกล้เคียงกับตัวอนิเมะเลยนะ เพราะว่าจะมีระบบในการสร้างเมืองตรงนี้นะครับผมที่เราเนี่ยจะสามารถมาทำการสร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆ ได้พวกนี้นะครับ ซึ่งผมก็ได้ลองสร้างดูเล็กน้อยแล้วนะครับ แต่ว่าเราไปดูกันในส่วนของระบบการต่อสู้กันก่อนเลยกันว่าเกมนี้เนี่ยระบบการต่อสู้มันเป็นประมาณไหนสำหรับระบบการต่อสู้ของเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นการต่อสู้ตามด่านเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ ซึ่งเนื้อเรื่องในเกมนี้เนี่ยก็มีหลาย chapter มากๆเลยนะ ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าผมจะอยู่ที่ chapter สองนะครับ มีกี่ chapter เนี่ยน่าจะเยอะน่าดูเลยนะครับ อันนี้ chapter ที่ เก้า แล้วนะครับ ผมน่าจะเล่นกันได้อีกยาวๆเลยนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูรูปแบบการเล่นของตัวเกมในโหมดต่อสู้กันว่าเป็นประมาณไหนนะครับ ก็เราเนี่ยจะสามารถจัดทีมได้สูงสุดที่ สี่ ตัวละครด้วยกันนะ ส่วนตัวละครริมูรุตัวนี้นะครับ เราไม่สามารถเอาออกได้นะครับจำเป็นที่จะต้องมีในทีมอยู่เสมอ และตัวละครในเกมนี้เนี่ยก็จะมีการแบ่งออกเป็นธาตุด้วยนะครับ ก็จะมีธาตุไฟธาตุลมธาตุหินแล้วก็ธาตุน้ำแข็งนะครับ แล้วก็จะมีหนึ่งธาตุที่เป็นธาตุของริมารุนะ ที่จะชนะทุกธาตุเลยนะครับ ส่วนสี่ธาตุที่เหลือตรงนี้ก็จะเป็นการชนะทางแบบงูกินหาง ส่วนการจัดทีมเนี่ยถ้าเราจัดทีมตรงตามเงื่อนไขนะครับ หรือว่าจัดทีมที่มันเป็นธาตุเดียวกันอะไรพวกนี้เนี่ย เราก็จะได้รับโบนัสด้านบนมาตรงนี้ด้วย อ่ะเดี๋ยวเราก็มาดูรูปแบบการเล่นรูปแบบการต่อสู้ของเกมนี้กันนะครับ ก็กด start ไปได้เลย เดี๋ยวผมขอปรับเป็นคูณหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ การต่อสู้ของเกมนี้เนี่ยให้เราดูที่ด้านล่างของตัวละครตรงนี้นะครับ จะมีหลอดสีเขียวที่อยู่ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นหลอดเลือดตัวละครนะ ส่วนหลอดสีฟ้าๆนะครับผมก็จะเป็นหลอดการใช้ skill ถ้าหลอดสีฟ้าเต็มเนี่ยตัวละครก็จะสามารถกดใช้ skill ได้นะครับ ส่วนริมารุเนี่ยเขาก็จะมีเกจ skill พิเศษของเขานะ พอเกจ skill เต็มก็จะใช้ skill แบบนี้เลยนะครับ cutscene อลังการที่สุดแล้วสำหรับริมารุของเรา
俺に命令するな。
อันนี้ก็จบไปนะครับ ตอนจบเราก็จะได้รับมาเป็นของรางวัลในการเอาไว้อัปเกรดเลเวลตัวละครนะครับผมสีเขียวนะ ส่วนสีฟ้าเนี่ยในการเอาไว้อัปเกรดเลเวลของริมารุนะครับ สามารถกดดูสถิติได้ด้วยนะครับผมว่าตัวละครตัวไหนสร้าง damage ไปเท่าไหร่ ตัวละครตัวไหนรับ damage ไปเท่าไหร่ heal ไปเท่าไหร่นะครับ ดูได้ด้วยอ่ะทีนี้ถ้าใครที่ดูคลิปมาจนถึงตรงนี้แล้วนะครับ แล้วสนใจอยากดาวน์โหลดเล่นเกมมือถือเกิดใหม่ทั้งทีเป็นสไลม์ไปซะแล้วนะครับ ที่มาเป็นเกมแนว idle ผสมกับการสร้างเมืองนะครับ วิธีในการดาวน์โหลดเกมเนี่ยก็ให้เรากดมาที่ลิงก์ใต้คลิปหรือไม่ก็ลิงก์ที่คอมเมนต์ปักหมุด เราจะเด้งมาที่หน้านี้นะครับ ให้เราเนี่ยกดทำการกดไปที่คำว่า download for Android ได้เลย พอกดไปแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับตัวไฟล์ เอ พี เค มานะครับ ก็ให้เราเนี่ยทำการกดติดตั้งไฟล์ เอ พี เค และเราก็จะได้มาเป็นตัวแอป x เจ็ด Game อันนี้ พอได้ตัวแอปมาแล้วเนี่ยก็ให้เราเปิดแอปขึ้นมา พอเปิดแอปขึ้นมาแล้วนะครับก็ให้เราไปที่ช่องค้นหาแล้วก็พิมพ์ชื่อเกม กดค้นหาได้เลยนะครับตัวเกมเนี่ยก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้ หรือถ้าชื่อเกมมันยาวเกินไปเนี่ยเราสามารถพิมพ์เป็นโค้ดได้เหมือนกันนะครับโดยใส่เป็นตัวเลข หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง หก นะครับเราก็จะเจอกับตัวเกมเหมือนกัน ให้เราทำการกดเข้าไปแล้วก็กดดาวน์โหลดติดตั้งอะไรให้เรียบร้อยทีนี้สำหรับคนที่เข้าเกมมาครั้งแรกเนี่ยตัวเกมก็จะเด้งมาที่หน้าล็อกอินนะครับผมก็มีวิธีดีๆในการล็อกอินโดยใช้เพียงแค่อีเมลอันเดียวมาแนะนำทุกคนนะครับโดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้รหัสผ่านเลย ขั้นตอนแรกพอเราเด้งมาหน้านี้นะครับให้เราทำการกดไปที่คำว่าลงชื่อเข้าใช้ลงทะเบียนด้วยอีเมล เราจะเด้งมาที่หน้านี้นะครับด้านบนเนี่ยให้เรากรอกอีเมลที่เราต้องการจะใช้ล็อกอินส่วนด้านล่างนะครับคำว่ารหัสแล้วก็กรอกรหัสตรงนี้เนี่ยให้เรากดมาที่คำว่ารับรหัสก่อนนะครับมันจะมีโค้ดส่งไปที่อีเมลด้านบนที่เรากรอกให้เรานำโค้ดที่เราได้รับจากอีเมลเนี่ยมาใส่ที่ช่องรหัสตรงนี้ แล้วก็กรอกรหัสไปได้เลยนะครับพอกรอกรหัสเสร็จแล้วเนี่ยก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยอ่ะทีนี้เราก็กลับมาที่ตัวเกมกันนะครับก็ตัวเกมตอนที่เราไม่ได้อยู่ในหน้าการต่อสู้เนี่ยเราก็จะได้เดินเป็นตัวละครริมูรุแบบนี้เลยนะครับกดกระโดดได้หรือไม่ก็ถ้าใครไม่ชอบร่างนี้สามารถเปลี่ยนเป็นร่างสลามสุดน่ารักแบบนี้ก็ได้นะครับเด้งดึงเด้งดึงแบบนี้นะส่วนต่อไปเราไปดูกันในส่วนของระบบการสร้างเมืองนะครับก็กดเข้าไปที่ตรงนี้ก็จะเจอกับหน้าตาในการสร้างเมืองนะครับก็เวลาที่เราสร้างเมืองไปแล้วเนี่ยเราสามารถเข้ามารับรางวัลได้นะครับเวลาที่เมืองของเราทำการผลิตทรัพยากรกลับมาแบบนี้นะส่วนวิธีในการสร้างเมืองเนี่ยก็กดคำว่า building ตรงนี้ได้เลยนะครับมันก็จะขึ้นของที่เราเนี่ยสามารถสร้างได้ขึ้นมานะครับแต่ว่าตรงนี้ผมยังไม่สามารถสร้างอะไรเพิ่มได้นะครับต้องไปทำการเล่นไปหาทรัพยากรมาก่อนนะก็เล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวตัวเกมก็จะมาสอนเกี่ยวกับระบบการสร้างเมืองการเทรดของอะไรพวกนี้กับเรา และเกมนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเกมมือถือที่ผมมองว่ามันแจกของเยอะมากๆเลยนะครับตั้งแต่รางวัลการล็อกอินแล้วนะคือเวลาที่เราล็อกอินเข้าเกมมาเนี่ยในทุกๆหนึ่งวันที่เราล็อกอินเข้ามาเราก็จะได้ตั๋วสุ่มกาชาฟรีสิบใบนะครับนอกจากตั๋วสุ่มกาชาเนี่ยเวลาที่เราทำการล็อกอินนะครับผมทุกๆวันเนี่ยก็จะมีการแจกตัวละครด้วยก็จะมีตั้งแต่ตัวละครระดับ S แล้วก็ตัวละครระดับ A นะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการแจกตัวละครระดับ S เลยนะครับไอ้กรอบทองทองเนี่ยก็คือเหล่าตัวละครที่เป็นระดับ S นะครับผมน่าจะแจกจนครบทุกตัวที่มีในเกมเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับเกมนี้เพียงแค่เราเนี่ยทำการเข้าเกมมาทุกวัน ก็เดี๋ยวผมพาไปดูว่าตัวละครระดับ S เนี่ยมันมีกี่ตัวในเกมสำหรับตัวละครระดับ S ที่มีในเกมตอนนี้ก็น่าจะมีเท่าที่เห็นประมาณนี้นะครับผมก็ดูจากที่แจกเนี่ยน่าจะแจกจนครบหรือไม่ก็น่าจะเกือบครบแล้วนะครับอ่ะก็ตามธรรมเนียมของช่องเราเกมไหนที่มีระบบกาชาเราก็จะมาทำการสุ่มกาชาให้ดูนะครับซึ่งสองวันมานี้เนี่ยผมก็ได้ทำการสุ่มกาชาไปทั้งหมด แปดสิบเอ็ด ครั้งแล้วนะครับผมก็เหลือเพียงแค่สองครั้ง ผมก็จะได้ตั๋วในการเลือกหรือว่าในการสุ่มนะครับอันนี้ไม่แน่ใจนะตัวละครระดับ S มานะครับก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า สี่สิบ ครั้งเอ้ยไม่ใช่ สี่สิบ ครั้งสิ ยี่สิบ ครั้งผมจะได้ตัวละครระดับ S มาหรือเปล่าเพราะเกมนี้เนี่ยโอกาสในการออกตัวละครระดับ S หรือว่าการการันตีตัวละครระดับ S เนี่ยมันอยู่เพียงแค่ สามสิบ ครั้งเท่านั้นนะก็ไปเริ่มกันที่ สิบ ครั้งแรกกันเลย หน้าแอนิเมชันตอนสุ่มกาชาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ จะได้เห็นริมารูร่างสลามแล้วก็มีการสแกนนะ ก็ถ้าสแกนตรงนี้ขึ้นมาเป็นสีม่วงสีทองเนี่ยนั่นก็หมายความว่าเราได้ตัวละครระดับ S นะครับ แต่ว่าสีม่วงล้วนแบบนี้เนี่ยก็หมายความว่าเราได้เพียงแค่ตัวละครระดับ A เท่านั้นนะ สิบ ครั้งแรกผ่านไปไม่ได้อะไรเดี๋ยวเราไปลองดูกันที่ สิบ ครั้งต่อไปดีกว่านะครับ ไปครับผมตรงนี้จะใช้เพชรในการแลกมาด้วยนะ แล้วก็กดไปครับ รอบนี้จะทองหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกันนะครับผม เจอหน้าริมารุอีกแล้ว สแกนไปยังไงตรงนี้ สีทองมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ตัวละครที่ผมมีอยู่แล้ว หรือว่าได้ตัวละครใหม่ที่ผมยังไม่เคยมี
任せてくれよ、旦那。
โอเค ได้มาเป็นตัวละครที่ผมมีอยู่แล้วนะครับ เจ้านี่เนี่ยรู้สึกว่าจะมีในกิจกรรมแจกด้วยนะครับ เป็นตัวละครที่น่าจะทำดาวได้ง่ายที่สุดแล้วนะ ตัวนี้ขอ skip ไปเลยแล้วกัน แล้วก็มารับรางวัลที่เราสุ่มไป หนึ่งร้อย ครั้งก่อนนะครับ อ่ะ ทีนี้เราลองไปเปิดกันดูว่ามันเป็นตั๋วสุ่มหรือว่าเป็นตั๋วเลือกนะครับ เข้าไปที่กระเป๋านะ แล้วก็เปิดครับ อ่า อันนี้เป็นการสุ่มนะครับ ผมว่าเราต้องการได้รับตัวละครจากธาตุไหนนะครับ ขอดูธาตุไฟก่อนแล้วกัน ธาตุไฟก็มีแต่ตัวเท่ๆเลยนะ ต่อไปธาตุลมครับ ธาตุลมอันนี้ก็มีแต่ตัวเท่ๆเหมือนกันนะ แล้วก็มีตัวมีมประจำเรื่องนั่นก็คือก๊อปตะนะครับผม ตัวนี้ผมพอรู้จักอยู่นะธาตุต่อไปธาตุน้ำแข็งนะครับ อันนี้ก็มีแต่ตัวสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยนะ ส่วนธาตุดินธาตุนี้น่าจะเป็นธาตุประมาณธาตุแทงปะ ก็เป็นว่าผมจะเลือกเป็นธาตุลมแล้วกันนะครับ อยากได้ก๊อตตะมานะ ก็กดเลือกไปครับ ไม่ได้ก๊อตตะนะครับ ได้มาเป็นใครก็ไม่รู้นะ ซึ่งบางตัวละครถ้าเราไม่รู้นะครับว่าตัวนี้มันโผล่มาจากฉากไหนเนี่ย ตอนที่เราได้รับตัวละครมาครั้งแรก เราสามารถกดเล่นเพื่อดูฉากที่ตัวละครโผล่มาในเนื้อเรื่องได้ด้วยนะครับ ผมว่าตัวละครตัวนี้เป็นใครมีเนื้อเรื่องมาจากไหนแบบนี้นะครับ โอเค skip ไปเลยละกัน อ่ะก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ละกันนะครับ ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปแนะนำเกมมือถือคลิปหน้า คลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ